สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Minecraft Update เวอร์ชัน 1.4.5 Pre release นะครับผม ซึ่งเวอร์ชันนี้จะมีอะไรกับเปลี่ยนแปลงก็ติดตามชมได้เลยครับผมไปเลยนะครับผมก็ มีบั๊กต่างๆอีกมากมากมายครับผมบอกไว้ก่อนครับผมจะรีวิวไม่หมดนะครับผม ซึ่งมันมีมากนะครับผมสำหรับการ อัปเดตครับก็จะเอาในส่วนที่สำคัญสำคัญครับสำหรับใครที่บอกว่าในเวอร์ชันก่อนครับ 1.4.4 Pre release นะครับผมก็คือว่าในเวอร์ชัน 1.4.4 ตัวเต็มผมไม่ได้ทำครับเนื่องจากมันใกล้กันเกินไปนะครับผม ก็มันไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนผมรีวิวไม่หมด ผมไม่ได้มั่วครับ ทุกอย่างทำให้เห็นหมดนะครับผมไม่ได้มั่วชัวร์ครับผม สำหรับใครที่ว่ามั่วนี่ต้องมีหลักฐานด้วยนะครับ ผมมาพิมพ์ว่ามั่วนี่นาเนี่ยก็แบบว่าแต่หลักฐานของคุณละผมมั่วอะไร ครับผมอย่างแรกนะครับ ก็ spawn นะครับผม spawn เราสามารถเสกลูกมันได้ครับ เช่นไก่นะครับผม ก็จะเสกธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นไก่ตัวใหญ่ใช่ไหม เสร็จแล้วถ้าจะเสกลูกมันครับ ต้องคลิกขวาครับผม คลิกขวาที่ตัวมันอ่ะ ลูกมันจะออกมาครับ เห็นเปล่าครับ คลิกขวาถือไข่ด้วยนะครับ ในโหมด Creative Mode เท่านั้นนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ลูกไก่นะครับผมสำหรับหมู เสกนะครับ แล้วก็ คลิกขวาครับผมถือไข่หมู แล้วก็ นี่ครับผม ลูกหมูก็จะออกมา แล้วก็นี่ครับผมเป็นแกะนะครับ นี่ครับ โอเคได้ครับ ต่อไปก็จะเป็น villager เอ้ย ไม่ใช่ นี่มันวัว วัวก็ได้ครับ แล้วก็ wolf นะครับ wolf ได้ครับผม แต่ว่า wolf เนี่ย ถ้าเราเอาทำให้เป็นลูกเราซะก่อนครับ ก็คือเป็นหมาของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ เสก ลูกหมาครับ มันก็จะได้เป็นหมาของเรานะครับผม ซึ่งหมานี้มันก็จะ ไปกัด <laughs> ไปกัดแกะนะครับผม ถ้าเป็นหมาโตเนี่ย มันจะกัดแกะ <laughs> โอเค มันกัดอยู่ตั้งนานแล้วครับผม อันนี้ก็เป็น วัว นะครับ นี่ครับ มัชรูม แล้วก็ นี่ครับ แมว วิ่งหนีอย่างรวดเร็วอ่ะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิลเลเจอร์นะครับ อันนี้คือลูกของวิลเลเจอร์นะครับผม นี่ครับ ก็เราสามารถเสกจากรูปมันได้ด้วยนะครับ จึ๊บ นี่จะมืดแล้วเหรอวะเนี่ย ครับ เซต เฮ้ย time set เฮ้ย <laughs> โอเค ครับผมแล้ว part นี้ก็ยัง bug อื่นก็ยังคงมีอยู่นะครับผมก็รีวิวแค่หลักๆแค่นี้นะครับผม เอาละ ไอ้ถ้าเป็น bug ที่เหลือนะครับผมก็ติดตามใน changelog ใต้ description นี้ได้เลยนะครับ เอาละวันนี้ผมขอต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผม สาเหตุที่ออกไปช้า1วันครับก็คือ ลงไปเขาชวนเล่น .a2 คือว่าติดลืมมาดูนะครับผมแต่มันไม่ได้ออกตรงเวลาด้วยนะครับ ก็คือว่าเนี่ยเวอร์ชันนี้ออกวันเสาร์นะครับผม เฮ้ยออกวันศุกร์ปกติมันต้องออกวันอะไรวะวันพฤหัสนะครับ โอเค สำหรับพวกซอมบี้ creeper นะครับผมไม่สามารถทำได้นะครับ มันยังไม่มีลูกไงเป็นผีจะมีลูกได้ไงวะ เนี่ย ทำไม่ได้นะครับ เอาละวันนี้ลาก่อนแล้ว รอบที่2ละ สวัสดีครับผม